ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ โดยการใช้ไฟแรงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อไก่สุกแล้วนะคะ ก็จะใส่ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลงไปค่ะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วซอสปรุงรสลงไปค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องลดไฟนะคะ ไฟยังแรงเหมือนเดิมค่ะ ผัดให้เข้ากันเพื่อให้ก๋วยเตี๋ยวหอมกลิ่นไฟนะคะ แล้วก็ให้ไก่หอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ไข่เนี่ยนะคะ จะไม่คนไปในเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เขาทำขายเขาก็จะใส่ไข่ฟองเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นดิฉันทำ ดิฉันจะใส่ไข่หนึ่งฟอง คนลงไปในเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนจะอร่อยค่ะ แต่ทางร้านเขาใส่ไข่ฟองเดียวเห็นไหมคะ แล้วก็จะเอาก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทับลงไปในไข่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟจานได้เลยนะคะ ดิฉันสั่งสองห่อค่ะ ใส่จานหนึ่งจานนะคะ แล้วก็ใส่กล่องกลับบ้านอีกหนึ่งกล่องค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เขาจะโรยต้นหอมนะคะ แล้วก็แถมปาท่องโก๋เล็กๆค่ะ เวลาทานก็จะกรุบกรอบ สำหรับเนื้อไก่นะคะ จะออกรสชาติเค็มนิดหน่อย แล้วก็ออกรสหวานค่ะ ส่วนเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใส่ซีอิ๊วอย่างเดียว ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ รสชาติจะแตกต่างกัน เมื่อรับประทานเข้าไปก็จะอร่อยจากเนื้อไก่ ออกรสชาติหวานนิดๆ เค็มหน่อยๆค่ะ ทานกับเส้นก๋วยเตี๋ยว เข้ากันมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติผ่านฉลุยค่ะ ของร้านนี้สุดยอดไปเลยค่ะ
เย้!